ละนอแต่ ละนาย
อ๋อเปิ้นอ่านอย่างซอแล้วไอ้ก็อยู่เป็นยอมเป็นยอมนะกะ
เปิดมือไปถ่ายผ้ากับเดี๋ยว
เจ้า
โอ้
กลุ่มกะว่าไปกลุ่มกะ
นายมอนกับเปิ้นว่าผ้าไหลกะตะตีดอกกะยกกะเฮาเก็บมามาตบมันกะแล่งมีสีเปิ้นว่าเฮ็ดหอบมันออกมาหัวปีโซ้ยเหียดีๆแกงใส่ใบยาบะมา ขอเจิญจวนบ่าว่ากะคนนะเท่าคนแก่ นี่ละนอแต่ ละนาย
บัลลังก์จังซอป้าใจเป็นนานเก่าแฮะกะ
บ่เจนานเก่าลง
เป็นยัง
ตู้เจ้าเก่า อดฟังเอานะแม่เนาะ เสียงแหบ
นาย
เออกี่ข้อตอนละนายแล้วก่อยแม่ไม่ได้เป็นเจ้านาย
สิบนิ้วขอกราบทูลสีจะขอสวัสดีตึงพ่อตึงแม่บ่ว่าคนเฒ่าบ่ว่าคนแก่ตึงบ่ว่าครูบาและอาจารย์
เห็นแล้วเข้านามาใหม่ตีนอ่อนมืออ่อนไปก่อน
เจ้า นมไว้สิบนิ้วขอกราบทูลสีจะขอสวัสดีตึงพี่ตึงน้องหลังเตื้อคำซอมันขาตกบกพร่องขอพี่น้องอย่าได้มองราคีนักต่อคารมมาผสมความคิด ขอญาติมิตรอย่าได้มนมองสีเตื้อกำซอมันเป็นกำบดีขอปอปานีกับจ้างซอจ้างจอย
ว่าไปเตอะน้องเหย
ใครว่าอย่างก็ว่าอย่า
กลางวาสา
จะจวนป้อเจ้าหง ขอสร้อยเป็นจ้างซอนี้มันชีพมันต่ำขอจะไปยับย่ำให้มันต่ำเลือตีนที่ติงจ้างซอก็คือสินละปินครับก้อมใจยิงตึงวันบายังจ้างซอจะดีแล้วแต่กำลังใจมอบสู่วงใหญ่ฮือพี่น้องเจ้าบ้านใครจะไปว่าจ้างซอนาด้านว่าซอ ยัง อันใด หมู่จ้างซอนี้มันยิ้มจำอูดยิ้มอยู่สลวดแต่มันปวดหัวใจปวดในส่วนลึกเข้าไปถึงส่วงในป๊บ่มีภัยคนใดจะโห จะแต่กานายจับใส่บางรายว่าจ้างซอขี่นอกนี่แหละนอน้องและนาย
ไผ่ว่าขี้นอก
มาใจกะ
เออขี้ในช่วงบุญ
โอ้แม่น้องเปิดแปลงช่วงไว้ฮือฮันเนาะ
ขี้นอกเขาจะหันก้นจูนกะ
นายมอนจับบางวันไปซอเหนือซอใต้ว่าจ้างซอมาจ้าว่าจ้างซอมาควายจับบางวันบัตันได้กินข้าวง่ายได้ยินเครื่องขยายห้องอยู่จองจอง จะแต่ กานายว่าเล่นนะบาได้เฮอมันหายงอม นี่แหละนอน้องและนำ
จังมันเตอะน้องเหยเป็นจ้างซอนะ
เจ้า
สามอ
อะอย่างสามอ
อดเอาอี
โอ้โห
<laughs> เปิดได้เปรียบแผวคู่แผวหมอเขาเป็นจ้างซอเจ็บคอวันค่ำ ตัว ชีวิตไอ้สี่วันมันเกิดแม่วาสนาของข้ามันบ่จ้อยเป็นนักร้องกับเจ็บคอเป็นจ้างซอกับบะลอยไอ้ใครไปตีมวยอย่างสมรักคำสิง
เออ ว่า เมื่อยตั้งแกตาแก่นแสนกับบะมีขายเนอะไอ้เนอะ
เจ้าเฮยเกิดเป็นเจ้านาอาชีพสานลังเกิดเป็นทหารก็เป็นรั้วของชาติเกิดเป็นตู้เจ้ากุมเข้าใส่บาตรเป็นเจ๊กเปิ้นฉลาดเปิ้นอยู่กาดแก้มกง
เออเจ้า
พ่อเป็นเจ้านาพ่อก็เป็นเจ้าให้บางห้องก็สารใต้บางห้องก็สารหงห้องก็เล่นไฮโลเป็นวงเป็นวงการถ้าเขาบอกกงจะคบกินกงบะเป่า
เออมาอย่ามาจ้างว่าเอาไอ้
มันจึงมี
บ้านอายนะก้าเมืองฝางกว่า
กำลมพี่น้อยจะขอลายสอง กำเอง เสียแย่มอกถึง เว
ไม่รู้มีลูกคอก้อย
ลา ไม่ได้กี่ลาบนะกะ
เวลาหม้อกินข้าวตอนค่อยไหมแม่อ่อนได้มานั่งกลางพามจะมาซอเอาใจพี่น้องคนฟังสำได้สีวอนได้มาเป็นกู้ทองดักยุ่มพุ่มพ่อยังตุ้มงาไหวข้าก็ลักเปิงใจหมอกห้อยตีนเต้าจร
ไอ้อย่างมาดอ
จีม และน้อง
มาลักกะเปิงใจกะห้อยตีนะเต้าจอนนะบะเดียวอีน้องเฮาไม่อยู่บนพามมาเอาอกเอาใจคนฟังมาเปิ้นมีงานจัดการห้างนี้พิจารณาต้องมาตั้งเมื่อกะตะแวพิจารณามาตั้งเมื่อกะตะกี้เฮามาเอาใจกะเจ้าน้องกะเจ้าพี่ที่เปิ้นมารวมในงาน
สวัสดีค่อยๆไหว้ตึงป่อตึงแม่ตึงโต๊ะตึงเต็นท์ตึงเสาไฟฟ้า
กินข้าวตอนนาไทยแพ้นั่งแฮนกับเปิ้นเฮือแม่ห้ามาสองหน้าคนไหลบ่ว่ากับมียิงบ่ว่ากับป้อใจมิตรรักษาให้จำเป็นได้สาได้ไว้ วันนี้มีการมีงานจำเป็นได้ห้ามหมู่พี่น้องเอาไว้ จิม ละน้อง
จะขอสวัสดีตันที่เคารพตันที่มียศและมีเกียรติตั้งหลายตึงบอกว่าแม่ยิงป้อใจมิตรรักสหายตึงคุณลุงคุณปู่พี่น้องมานักพี่น้องมาหลายพ้องก็มาคนเดียวพ้องก็มาเป็นกู้ตึงบอกว่าคุณลุงคุณปู่ที่เปิ้ลนั่งอยู่หรือเตียว
เสานี้มันบังหน้าเอาออกเลยดิกัน
จะขอสวัสดีตันที่เคารพตันที่มียศและมีเกียรติตั้งหลายตึงบอกว่าแม่ยิงป้อใจมิตรรักสหายกระซิบสาวเจ้าบ้านมียังได้จะว่าไปจนหมดกันตะวันบะตกเฮาบะหกจากหาน
วันนี้บันไล่บันเลิกครับ ถามน้องห่มดี
และน้อง
ตาวานาบอตกตึงบะหกอลงแฮนาตึงบะนีพี่น้องกะเจ้าว่าบ้านนาไปไหน ในมหานกับพี่น้องอาตั้งไหลจะเป็นนาได้สาจะเป็นนาได้ไว้ กะเมื่อเปิ้นมีการมีงานนะกะจ้างซอต่างได้แม่รับใจ ตึงบ่าว่าอ้าวแอแน่ไปจ้างซอหมู่เฮาจะขอสวัสดี
<laughs> ยิ้มหวานก้อย
ยิ้มสาวห้า กระซิบนิ้วเฮาจะขอเคารพจะขอกับนบมาผู้อาวุโสพุทธธรรมแม่สังแค่สังโคสัมเตอมาโชบัถูกดังอันนะกระซิบนิ้วขอสวัสดีเมื่อมีการงานเฮานั้น จิม นาละน้อง
บ่มีหน้าบุญตึงบ่ได้มาป้าบ่มีกิจธุระตึงบ่ได้มาหันเมื่อบ้านเฮาบ่มีการบ่มีงานตึงบ่ได้หันกันไผเป็นพี่เป็นน้องไฟบ่ไม่นะบ่ได้หันหน้าหนูน้ำบ่ท่วมหูบ่ได้หันหน้าจอน บ่ได้หันวงใหญ่พี่น้องอย่าเมื่อบ่มีการมีงาน
เออกลางวาสานี่ถ้าเปิ้ลบัจัดงานนะพูดหน่อยแม่ โลกา
บ่มีหน้าบุญตึงบ่ได้มาป้าบ่มีกิจธุระตึงบ่ได้มาหันเมื่อบ้านเฮาบ่มีการบ่มีงานกล้วยไม้สีวันบ่ได้มานั่งท่องบ่มีหน้าบุญและวาสนาบ่ได้หันหน้าหันตาไผเป็นพี่เป็นน้อง จิม และน้อง
เป็นบุญของเฮามาซอนี่จ้องจ้องมันหน้าบุญควายแม่ว่องได้กินยาปองไปหน้าบุญก็ขบกได้มาจกดินสายมันหน้าบุญน้ำไหลได้มาป้ายเป็ดลิ้นแน่บุญปู่จะเป่งหูที่คันแน่มันแน่บุญป่าจะเก่งไส้เข้ามินมันแน่บุญหอกได้สุกซอกหางมินมันแน่บุญตีนสิ้นจะปกปิ้นนาปานเอว
เห็นโล อ๋อมันกู้กันเป็นหน้าบุญ
ของกู้กัน ครับ มันแน่บุญก็ขยมได้มาอยู่ก็กับตุมันแน่บุญก็ขมุอามันได้กินมันเกี่ยวแน่บุญก็ไปเฮงเก่งจูว่าปากเมียวมันแน่บุญเหลียวจิงย่ำเอวไก่น้อย
ไปจี้น้อย
มาซอวันนี้เป็นบุญวาสนามันแน่บุญตีนใจขาจะปะเป็นน้ำย้อย
ห้ามแผลแป้นน้ำย้อยบ่ก่อน
อุ่นใจมาปล่อยปีหน้า
ก่อนที่จะซอจะขอสุมาเฮียก่อนบาใจวัดหัวแล้วลุงวันจะเดือดร้อนกำลังพ่อคนมาฟังซอมีตึงน้อยตึงนานข้าราชการแผ่วพาเนกต้อนทับมีตึงสอจอมีตึงสอสออบตบ้านเฮาก็มีนัก ก่อนที่จะซอน้องจะเอิ้นปากตักน้องก็กลัวเป็นบาปเป็นภัย
เพียวหนตังไปก่อน
เจ้า
มันจังลุงลังมะเหลง
นานาจิตตังตึงบาจ้างกะจะว่าตั้งคนกะต่างจิตตั้งคนกะตั้งใจเวลาน้องโซก็จะอู้ออกไปกลัวมันบะเปิงใจสิบสาวเจ้าบ้านกำใดมันบะดีกำใดมันบะงามจะไปรับตาจังใส่จังซอนังหัน
ฟังจางก็ได้นะ
และน้อง
ก็มาจ้อยกำซอมาเป็นของกับบันนี่มันมากินข้าวแจ้ปากยังเป็นข้าวแสนนะก่อนเขาจะซอขอสู่มาคนฟังเตื้อกำซอบางกำมันจ้างสลามกำหยาบขอสู่มาแผ่วสถากู้คนกำปากเป็นลมมันเป็นปุ่มแก้ยากกลัวจะเป็นนะกำมาผิดนะกำมาแพทนะกลัวจะได้เป็นนะแบบมาเป็นแบบมาสอนเว้น
อะอย่างสันใดมันจะดีก็เอาปออาจมว่านะเจ้าเอออาจารย์
อาจารย์ กลัวกำลมมามันผสมกำเป้าเปิ้นว่าไก่เจ้าเล่ามันจ้างเป็นใจหินลวดขอสู่มาแผ่วคูบาพระเนนกลัวได้เป็นเวรมาสะเด็นถูกต้องตึงหนุ่มตึงเท่าตึงปอเก่าศรัทธาจะลวดขอสู่มาแผ่วแอลแอพี่น้อง
สุดยอดอ้าย
ไปตั้งแก่ตาเขาก่อน กันและน้อง
ป้าว่ามีซื่อมันก็ยังมีก้องมีบ้านห้องก็ต้องมีบ้านสัน มีข่าวมันยังกู้กับดำเดือนกับตะวันหนีกันตึงบ่ได้มีบวกควายนอนมีดอนควายสีให้กับดีมันมีมาแต่ไทยมีบ้านเหนือจะต้องมีบ้านใต้ของน้องมันมีใหญ่
ของไอ้มีเงา
อะอย่างเงี้ยวไอ้
แขนเงา
พอหลู่น้องซอไอ้อะ
บ่ได้ห้อยการมัน
ปันว่ามีเสื้อมันก็ยังมีก้องมีบ้านห้องก็ต้องมีบ้านสัน มีข่าวมันยังกู้กับดำเดือนกับตะวันหนีกันตึงบ่ได้สุดแต่ฝรั่งมันยังจื้อนานทาบ่เหลือน้ำป่ามันยังกาหน่อไม้ ก็กินว่าน้ำป่าหน่อไม้อ่ะ
ของถูกมันบดีของดีมันบถูกซื้อจีนติดดุกมันถูกเรือจีนคาซอเล่นนะซอละมาพ่องเล่นนะธรรมดามันก็เลือกซื้อผ้าที่เปิดขายในกาด ซื้อผ้าแปลงใส่สามเล้งตึงบปุดถ้าซื้อผ้าถูกสามวันกระดูกขาดจ้างซอบดีมอกนักมวยตีหาดมันบ่เหมือนมวยลัดมวยลัดดำนะ
โอ้แม่เนาะ เจ้า ว่าบ่ได้ก็ป้อกลับไปเตะตีนเตะมือนาย
การตรวจสอบบดีหมู่พี่น้องจะยามเยียดการตรวจสอบบละเอียดพี่น้องจะเดือดเหลือเกินสอบม่วนล้ำไผ่ไปฟังเฮาเมินยังให้เหลือเอาเงินไปซื้อจีนมาซาจ้างซอป้อใจแม่อุ้ยว่าล่อจริงๆ
เจ้า เจ้า
จ้างซอแม่ยิงงามอย่างนางแก้วไข่ฟ้า
ฮัลโหล
ยอแม่หน่อย กันแหละน้อง
สบนเวทีมีตึงดีตึงให้มันนักเลงเล่นไพ่บ่ได้มันก็หนีจับให้มันก็ให้จับดีมันก็ดีกันว่าไอ้ตีกล้วยไม้ก็จะตัวป่าแจ้เกลือเปิ้นก็ห้องป่าเก็มพ่อป่าเหม็นเหม็นนะเปิ้นก็ห้องฮีโอ
ทุก ไป
ฮะฮะไอ้ยังเดี๋ยวเดี๋ยวกันไอ้ยังบ่เดี๋ยวเนี้ย
เดี๋ยว โอ้
อุ้ย
เอาเลยอีนี่ลุงลังเลยเว้ย
ก็ซอก็ซอจัดดีแม่ว่ะ
เฮากันเชียวมันโอ้ตายละกลางประชาหัน
เสีย ก็น้องว่าบดีอย่างไรบดีเนี่ย
อีแม่ได้ยินก่อนแม่
เนี่ยไอ้
สดออกปากมาเต็มปากเต็มกำเขาได้ยินเต็มสองหู
ไอ้หังอ่ะ ได้ยินไอ้หยังก็น้องก็ว่าไปก็ตักตายอีแม่ปะก็จัดดีแล้วไอ้รับซอตัวรับตัวหูมันบดีอ่ะ
ไปว่าไปเลยซอตัวเราตัวไปมี
เอ อกินลาบหมูน่ะ
ลาบหมูไปลาบควาย
แต่ว่า
<laughs> แต่ว่าเขากินยำนอ <laughs> ใส่น้ำปู
หูมันบดีอ่ะจ้างซอปะจายอ่ะ
อีแม่ได้ยินเราเฮาก่อนแม่
น้องว่าได้แม่อ้อ
ป่าแจ้เกลือเปิ้นก็ห้องป่าเก็มหาเมนเมนเปิ้นก็ห้อง
ปลาเก็ม ปลาเหม็นเหม็นปะก็ห้องห้าโออย่า ให้เนาะแม่เนาะ
เอ๊ะวันนี้มันมีแจ้งปีนะเขามีพยานมาด้วยนะ
หลงลึง ยังมาสีงอม
ลงลึงมิวสิก
อ๋อรุ่นมินิกับเอียกับไอ
เอาวันนี้รุ่นมินิเหรอ
เจ้า
แจ้งซอนี่ปะโตตาใดเขาก็ไป
เจ้า
กลางภาษาได้นะไม่ใช่หมันเปิ้ลนี่แม่เอ๋ย
นี่หยังไอ้ไปยังไง
โอ้แจ้งซอไม่ยิงกับปุ่นอะ
นี่หยัง
ลกก้าพ่อง
เออแม่เนาะ
เฮาชอกเนี่ยนาพ่องปะโตแจ้งปีวันนี้ที่เขามาแม่พ่ออย่างหูก่อน
เจ้า มันไปไหนไอ้
เรียกกันถามกำรถไถกับ
โอ้แต่เนาะบ้านไผ่บ้านมันเนาะตึ
บ้านไผ่บ้านมัน
ตึงมาหันหน้าหมูหน้าจุ๋ม
เปิ้นฮ้องว่าปิดเทอมการศึกษาแม่
อ๋อจ้างสอบปิดเทอมเอ๊ะ
เออแต่ยังแควนน้อยเฮานี่ได้มาหมู่เปิ้งนี่อยู่
เฮียนพิเศษกะ <laughs>
เนี่ยบ่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเดี๋ยวก่อน
ไอ้ยัง
สูว่าตะเกีย บ่ใจฮาโอ
ไอ้ ฮะ
หน้าวัดหน้าวามซ้ำนะ
อ๋อก็หน้าวัดหน้าวานะกะเอาอีแม่เป็นพยานอ๋อ
มันถึงลบปอดลบแป๊ดอย่างกระต่ายลบหมานี่นะ
โว้ ไอ้สีวันเขามาซอนในวัดในวา
อ่า
งานฉลองตากบรีฉลองก็
โอ้ละอ่อนแต่ว่ามันซืนตาบดีว่ะ
ฉลองรางวัลไตรสรณะบูชาอย่า
ก็แต่เจ้าเปิ้นซออยู่ยังแบบฟัง
ของท่าน ก็รับไปแม่น้องก็รับอยู่ป่ะกะ
<laughs> แต่กี้เอารับโอ้ยแม่เจ็บงอนหมดอ่ะ
อย่างไอ้
โอ้เป็นหนุนหมอนนะกะ
ฮะก็ท่านพระครูก็จัดตีอยู่ตีกินเฮือจัดดีแปลกมุมมีโซฟาเฮือพักจัดดี
อืม เจ็บคอหมดนะ
มีหมอนเฮือนอนจัดดีก็ไอ้ไปเจ็บคออะหยัง
นอนหมอนนะ
ที่นอนก็มันหนุ่มกะ
อืม
หมอนก็บ่นุ่ม
หมอนนุ่ม
เนี่ยใดมาบ่นุ่มก็เป็นไส้งิ้วไอ้ยังมันนุ่มยังไง
หมอนทอง
ฮะ ว่าไปเลย หมอนทองให้มันเท่าเรียน ไปใจหมอนได้ไอ้
<laughs> มันแหนมร้อนๆนี่
เปิงไงแม่ เปิงมาไม่ได้เป็นครูเป็นบาเป็นอาจารย์ยังเปิดน่ะ
อ๋อท้อหันแน่อีเนอะ
บลวก
ปะท้อไปว่าบลวกใหญ่ตึงมือตึงวันนี้แม่หันเป็นแจ้งซอที่นะผมนี่ไม่ใช่ธรรมดาเนอะ
มันเป็นอย่างธรรมดา
น้อยผมก็เป็นมาละ
ไอ้นี่นะ
อ่า
น้อยก็เป็นละ
นานก็เป็นมาแล้ว
โอ้นานก็เป็น
เป็นมาหมด
เป็นมาหมดน้อยกี่วาสา
เออ โอ้โธเป็นนานเป็นเมื่อเป็นพระนี่ได้สามภาษา
โอ้เป็นผ้าเป็นผ้าสามวาสา
อ่าแล้วเป็นตู้เจ้านี่ได้เกินเดือน
เอ๊ สิบห้าวัน
ก็อากะ
ก็ฟังซึกไหมหยัง
รำคาญนะ
รำคาญอันหยัง
โอ้ไผ่โมโหกับไผ่ถามท่านอาจารย์เจ้านี่พระที่เออท่านเจ้าพระทิติยานเมธีนี่ เออถามคณะสถาบ้านเฮานี่ไผ่ห้องเป็นตู้เจ้าบ่รำคาญ
รำคาญอันหยังรำคาญพระน้อยกะ
ไม่ใช่รำคาญพระน้อย
รำคาญไม่ออกศรัทธา
บ่ใช่รำคาญไม่ออกศรัทธา
รำคาญท่านมากคทายก
บ่ใช่รำคาญมคทายก
รำคาญหมารำคาญแมวเขาเอามาปล่อยในวัด
บ่รำคาญสักอย่างรำคาญอย่างเดียวละ
ก็มันไปรำคาญอะอย่างอยู่วัดกะจัดม่วนเนาะแม่เนาะ
รำคาญนกกาเก๋
ฮะ มัน
อ่าปนหู
ฮะ
ฮ่าชุบ
แต่ไหวป่อ
ชูบักก้อยขูดหัวมดบักก้อยตดใส่วัด ชูบ่หูเรื่องหูราวนกกาเกนี่นะ
<laughs> มันนี่อย่างไอ้
พ่อวัดหมูเปิ้งเฮานี่กะ
นี่อย่างเจ้า
ทุกได้ล้อมกับโจกกันพี่หาน
แต่ว่าแม่โอ้บ้านเขานกกะแก่มันนักกะเจ้า
อ้า ไอ้ตะกอนไปบวชเป็นตู้เจ้านี่นะ
ได้สิบห้าวันเนี่ยนะ
<laughs> สิบห้าวันนี่แม่เอ๋ยวัดผมตู้เจ้าบ่มี
เจ้า
มีพระน้อยแปดตนเขาบวชกายจะให้ผมเป็นตู้หลวงนี่หรอ
โอ้ เออเออเปิงอยู่เนอะ
เออต้องเขาสีลวกอยาก
เออ
<laughs> เอาเจ้าผมบวชเป็นตู้หลวงอีแม่เอ๋ย
อวดตัวเก่าก่อนเออ
ล่ามตามล่าโหเฮาไปอยู่วัดนะ
เจ้า
จะสวดมนต์นี่นะ
เออเออ
ในวิหารทำวัดเจ้าอยาก
เออเออเออมา
เอาล่อแม่ โย โสภก
ฮะ อันยังนะตูดแนวสั้นงะ
บัจเจหนาวนะ
แล้วเป็นอันยัง
นกกะเกห้องไปจองวิหาร
<laughs> มันห้องอย่างไรก็ <laughs> อันนี้เสียงนกกาแก่
เสียงบัดเต้าใดนะ
มันยังหยัง
ขี้มานะปดโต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  พระน้อยกวัดจนปอกการนี่แม่เอ๋ยผมล้มมาดีนะก้าวัดที่ผมอยู่นั้นร้อยไปตัวนะ
โควัดใหญ่วัดหลวงนกกาแก่เป็นร้อยไป
ร้อยไปวิหารหลังนั้นสร้างสิบล้านนะ นกกาแกสตางบัตรมาได้มาหอมขนครอบครัวมาอยู่เต็มวิหารนะพ่อเด้อแม่ เนี่ยไผ่บ่เป็นตู้เจ้าเป็นพระนายโมโห
และไอ้รำคาญไอ้ก็เลยซิกมาอีก
เออ โอ้อยู่บ่ได้เออเลย
ก็ยังบักฆ่ามันเหียขั้ว
โอ้ไปไปฆ่าไปได้ใหญ่เขาเป็นตู้เจ้า
เออแต่ผิดศีล
พีศีลเนาะแม่เนาะเปิ้นมือฆ่าเนาะเขาเป็นตู้เจ้าอ่ะ
เจ้า อืม
เขาไปหาปุจจานนะกะ
ปู่จานวัดบ้านไอ้
เออ เออปู่จานวัดปะกะ
แล้วคือยังไงคือปู่จานค่า
เพราะนั้นเขาถ้าประจัดการเนื้อเฮาให้ซิกในเนาะคู่ปู่จานบ้านเฮาหรอเออตุไปฟังซิกได้หรอเดี๋ยวป้อนานจัดการคนเดียวอีหรอ
อ๋อ เออวัดมันบ่มีตุมีตุตนเดียว
เออปะต้อเขาจะเป็นได้ง้อเขาแหละ
เออ เจ้า
ปะต้อพกมาเจ้ามาล่ะ
อย่างไหนไอ้
ป้อนานมันเล่นลวกเลย
อย่างไหน
มันเอาเหล้าขาวสามสิบห้านะ
ห้ามมากิน
ไปกินยายปู่จานไปกินเหล้า
โอ้ไปปู่จานห้ามกินเหล้า
เออ มันเอาเหล้าขาวสามสิบห้านี่นะ
เจ้า
อันนี้ฟังมาเนอะแม่นะสูตรเนี่ยเนอะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาไปเอาไปใจกับวัดหมูเปิ้งเอานี่เนอะ
เจ้า
เอาเหล้าขาวสามสิบห้ามากับข้าวเย็นนี่นะ
เอาข้าวสาวเออเอาเหล้าขาวสามสิบห้า
เออ
มาใส่ข้าว
ข้าวเย็น
ข้าวเย็น
หนึ่งคืน
อ๋อแจ้ข้าวเย็นมาทั้งคืน
อ่าตกมาเมื่อเจ้าพอปู่จานบ้านผมมาละติ้วมาแล้วหรอ
เออ
กำพึกกลางขวางกำพึกกลางขวางปอดระนกกาเกนร้อยไปนะ
อืม
บินลงมาแม่กินเข้าที่มันมาเล่าขาวนะ
เจ้า
สักกำพอแหละ
นี่อย่างอ้ายไปนะ
เตียวเตียวเข้าไปหามันถึงบินมาได้มั้งวะ
เออมันเมาเหล้ากะ
เออมันเมาเหล้าขาว
เออ
กันกันนี้เสียกูเลยเฮ้ยเนาะ
อย่างไดอ้ายอย่างไดกำนี้
ตีตีปากกระสอบกะ กำนกกะแกไส้กำนกกะแกไส้อ่ะตกมะเร็งมาปล่อยโดยหัวโทฮะกะ
โอ้ ยับนกกะแกที่มันเมาเหล้าใส่กระสอบเอาไปปล่อยโดยหัวโท
เออ มาปล่อยโดยหัวโทมะเร็งอากะ
เจ้า
ตกมาเจ้ามาปอดโถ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 
สุดยอดนกกะแกหายแซก
มันปลาหมูดอยหัวโทไปอยู่ว่าสามร้อยไปมัน
ฮะก็มันอย่ามาปลาหมูมันนักละเก่าไอ้
ไม่มาจำไปจำบอดจำวัดกู
เออแปลว่าปลาลูกปลาครอบครัวปลาหมูมาอยู่ตัว
โอ้พอเดียวสามร้อยไปพอแล้วซิกไม่แซฟนะมาอยู่เป็นวัด
อ๋อบักข่าไหมเนาะ
อ้าวน่าดนตรีว่าทำไม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขา บ่ช่างว่าไหนแม่
โน่ไปเลยไอ้แม่เป็นนานนี่
เออ
นานสิบห้าวัน
แหละน้องเอาเอาใหม่
อ๋อ อย่ามาหมอ โอ้ชะตางก็ได้เต่ากันเลยน้องว่ะ แต่เนาะเวทีมีตึงดีตึงให้มันนักเลงเล่นไพ่บ่ได้มันก็หนีจับให้มันก็ให้จับดีมันก็ดีกันว่าไอ้ตีก้อยไหมก็จะโต ป่าเจ๊เกลือเปิ้นก็ห้องป่าเกมาพ่อป่าเหม็นเหม็นนะเปิ้นก็ห้องห้าโอ ซอบดีมันบ่มีคนโหจะจักแขนเข้าโคเล่นจิงโจ้ไทยนะ
บ่ได้บ่ได้กลางภาษาจำศีล